สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีฮะอันยองครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะก็สู่ช่องทางการช่อง recap นางงามที่ไม่สนลีสนทาใดๆบนปฐพีแห่งนี้คุณผู้ชมนะฮะวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งในวันเสาร์นะครับวันนี้จะพามาพูดถึงในส่วนของนางงามที่จะกลับมาประกวดในปีนี้กันนะฮะศิษย์เก่าจากเวที Miss Universe Thailand 2020 ที่จะมาประกวดในปี 2021 คือการโคจรกลับมาเจอกันอีกสักครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งในปีนี้นะครับก็คือ ยูยี่ธิดาพรแล้วก็ใบตองจรีรัตน์นะครับปีนี้จะกลับมาประกวดอีกครั้งหนึ่ง
MUT 49 ใบตองจรีรัตน์เพชรโสม
MUT 52 ยูยี่ธิดาพรเกตทอง
ใครเข้ามานะฮะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะถ้ามีคลิปใหม่คุณก็จะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะครับอ่ะพูดถึงการกลับมาของยูยี่แล้วก็ใบตองกันนะฮะปีนี้เขาจะกลับมาประกวดในส่วนของเวที Miss Earth Thailand 2021 คุณผู้ชมนะฮะพูดถึงเวที Miss Earth เนี่ยก็ต้องบอกว่าปีนี้ก็คือจัดเป็นเรื่องเป็นราวเนาะก็คือมีการแบบออดิชั่นนะฮะมีการรับสมัครผู้เข้าประกวดใดๆอะไรเงี้ยนะฮะด้วยความที่ว่ามีผู้ถือลิขสิทธิ์คนใหม่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเวที Miss Earth เนี่ยนะฮะจะกลับมาสร้างความนิยมนะฮะให้กับประเทศไทยได้ไหมนะฮะก็ต้องรอดูการจัดงานในปีนี้นะครับต้องบอกว่า เวที Miss Earth เนี่ยเอาง่ายๆนะครับคือมันเป็นเวทีสัญชาติของฟิลิปปินส์น่ะ ทุกคนเข้าใจกันว่า The Philippines ใช่ไหม ฟิลิปปินส์นั่นก็หมายความว่าอะไรนะครับ แฟนนางงามไทยกับแฟนนางงามฟิลิปปินส์ก็คือไม่ค่อยที่จะถูกกันนะฮะอันนี้ก็พูดตรงๆนะพูดตามภาษาแฟนนางงามนะฮะก็คือแบบจะมีการกัดกันใดๆอยู่ในทุกปีอ่ะไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็คือ จะกัดกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะการแบบกัดเล็กกัดน้อยกัดอะไรเงี้ยอ่ะก็เป็นแบบสีสันของแฟนนางงามถูกต้องไหมครับ แต่กับเวที Miss Earth เนี่ยเอาดีๆคือเราส่งดีขนาดไหนไปประกวด มันก็ไม่ให้มงคุณผู้ชมมันไม่ให้มงใหญ่เราเลยนะฮะไม่ให้มงใหญ่เราคือส่งมาแบบน่าจะ20ปีได้แล้วปะนะเกือบ20ปีได้แล้วเนี่ยเรายังไม่เคยได้มงใหญ่ จากเวที Miss Earth เลยแม้กระทั่งมงรองๆเนี่ยเราก็ได้แบบไม่กี่มงเองอะนะฮะขนาดรองเราก็ยังไม่ค่อยได้ทั้งที่แบบนางงามไทยของเราแกร่งมากบางปีนี่คือแบบ ทำผลงานได้ดีนะฮะได้เหรียญแบบเกือบทุกรอบที่มีการแข่งขันกันเหรียญทองเหรียญเงินอะไรเงี้ยเราก็ได้แต่ก็ปัดตุ๊บนะมันก็เลยเป็นข้อกังขาว่าเอ๊ะ ไทยเราอะไรมาตุ๊บก่อนนะหรือแม้แต่คนที่ได้มงใหญ่เองเนี่ย บางทีเอาง่ายๆนะ ไม่สวยนะหรือแม้แต่ฟิลิปปินส์มงเองคาบ้านหรือว่า back to back เนี่ย มันก็มีข้อกังขาว่าเอาอะไรมามงนะฮะมันเลยทำให้ความนิยมของแฟนนางงามไทยกับเวทีเนี้ยมันค่อยๆลดลงลดลงในแบบทุกๆปีนะฮะ จนกระทั่งปีนี้นะฮะมีการจัดการประกวดในไทยอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะก็เลยแบบว่าโอเค ขอเปิดใจอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะขอเปิดใจอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับไม่แน่เวที Miss Earth อาจจะเห็นค่าของการจัดการประกวดกับการให้ความสำคัญกับเวทีนี้มากยิ่งขึ้นอาจจะให้เราได้มงใหญ่ก็ได้ นะฮะอ่ะและแน่นอนว่า2คนที่มาประกวดที่เป็นแบบ ที่จับตามองของแฟนนางงามนะเป็นตัวเต็งก็คือใบตองจรีรัตน์แล้วก็ยูยี่นะครับคือปีที่แล้วเนี่ย2คนนี้เคยประกวด Miss Universe Thailand มาด้วยกันนะครับแล้วก็ได้เป็น roommate กันมาก่อนนะครับปีนี้ก็มาโคจรมาเจอกันนะต้องบอกว่า2คนนี้ก็คือมีดีกรีที่แบบไม่แพ้กันและคือค่อนข้างจะตอบโจทย์กับเวที Miss Earth มากนะครับเพราะว่า2คนนี้ก็คือทำงานในด้านของสิ่งแวดล้อมมาเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับในส่วนของยูยี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่นะฮะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะฮะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมโดยตรงนะฮะจบจากสิ่งแวดล้อมโดยตรงนะครับแล้วก็ใบตองจรีรัตน์เนี่ย เป็นทูตนะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสองคนนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรที่มันด้อยกว่ากันเลยนะฮะไม่ได้มีอะไรที่มันด้อยกว่ากันเลยนะฮะแต่ว่าในคลิปนี้เราจะเอามา compare ให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่า2คนเนี้ย มันก็จะมีบางจุดอะที่มันแบบ เหลื่อมๆกันอยู่อะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับนะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ยูยี่ทิธาพรกันก่อนนะฮะสำหรับยูยี่เนี่ยต้องบอกว่าปีนี้คือส่งโดยทีมนางสาวเชียงใหม่นะครับเพราะว่า เขาไปประกวดนางสาวเชียงใหม่มาใช่ไหมแล้วเขาก็ได้รองมานะฮะก็เลยเป็นตัวแทนของเชียงใหม่ในการที่จะมาประกวด Miss Earth ในปีนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูรอบออดิชั่นกันก่อนว่ายูยี่ทำได้ดีขนาดไหนนะฮะไปดูบางช่วงบางตอนกันนะครับ
เชิญค่ะ
ยูยี่ประกวดมาหลายเวทีเลยเวทีใหญ่ๆระดับประเทศเลย ค่ะก็ จะถามว่า อะไรในตัวเราเนี่ย ที่มาประกวดวันเนี้ย ที่กรรมการอยากจะเลือกที่เราคิดว่ามัน ไม่มองคนอื่นเลยอะคือจะมองเราอะ
ค่ะ
อะไรในตัวเราที่กรรมการอยากจะเลือกไปเป็น Miss Earth Thailand อะค่ะ
ค่ะสำหรับยี่นะคะสิ่งที่อยากจะให้กรรมการมองเห็นถึงในตัวยี่เนี่ยก็คืออย่างแรกเลยคือความตั้งใจค่ะ ไม่ว่ายี่จะประกวดมากี่ครั้งนะคะยี่พยายามที่จะรับฟังความคิดเห็นของทุกๆท่านแล้วก็นำไปปฏิบัติใช้อย่างเช่นที่ผ่านมาค่ะ ยี่จะค่อนข้างพูดและเกิดอาการหอบ อย่างตอนนี้ค่ะยี่ก็จะพยายามควบคุมตัวเองให้ไม่เกิดอาการหอบและจะไม่เกิดอาการเสียงสั่น
แต่ว่าตอนนี้ก็หอบอยู่นะ
และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยค่ะ
หรือว่านางตื่นเต้นคุณผู้ชม
ยี่มีความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมและยี่ก็อยากจะนำความรู้นี้ค่ะความเข้าใจง่ายๆบอกให้กับทุกคนได้ทราบว่าสิ่งแวดล้อมมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลตัวเราเลยค่ะ
อืม ค่ะ
เชิญแม่ค่ะ
ถือว่าตอบได้ดีนะฮะ
วันนี้เลือกชุดมาเองหรือเปล่าครับ ขอเหตุผลสำหรับการเลือกชุดวันนี้ด้วยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยทางทีมของยี่เนี่ยมีมาให้เลือกหลายชุดแต่ยี่เลือกชุดนี้เพราะว่ายี่จะได้โชว์
อืม
ขออนุญาตขอโทษยี่จะได้โชว์ช่วงไหล่ของตัวเองเพราะยี่เป็นคนที่ค่อนข้างไหล่ตั้ง
ตื่นเต้น
ถ้าเกิดว่าเลือกชุดที่มันปกปิดช่วงไหล่จะทำให้ยี่ดูเหมือนคนไหล่ห่อตลอดเวลาค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะก็เลยเป็นเหตุผลที่เลือกชุดนี้และอีกอย่างคือรู้สึกมั่นใจกับการที่ใส่ชุดนี้มากที่สุดค่ะ
เลิศ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอให้ตอบคำถามพิเศษ
เลิศ ถือว่านางเป็นคนที่แบบรู้ข้อด้อยของตัวเองนะว่าฉันควรที่จะปิดหรือว่าควรที่จะเปิดอะไรนะครับเพราะว่านางเป็นคนที่แบบ
เชิญคำถามพิเศษ
อย่างที่บอกอะเป็นคนไหล่ห่อเนี่ยต้องเปิดแบบเปิดไหล่เท่านั้นใส่ชุดแบบนี้ถึงจะสวยนะครับแล้วก็คือสวยเลิศ นะฮะถือว่ารู้ข้อด้อยของตัวเองทำการบ้านมันดีแล้วหนึ่ง นะฮะแต่ก็ต้องบอกว่านางก็ตื่นเต้นเวลาพูดเวลาออดิชั่นนะฮะรู้เลยว่าแบบเสียงนางหอบอะ
หากคุณเป็นผู้บริหารด้านการท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย
ดูตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
คุณจะเสนอมาตรการอะไรเพื่อลดมลพิษในอากาศ
มาฟังนะฮะเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมตอบกัน
ค่ะ ยี่จะนำเสนอ มาตรการที่ช่วยลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวและส่งเสริมระบบ ขนส่งสาธารณะค่ะและนอกจากนี้นะคะยี่จะเสนอมาตรการในการส่งเสริม สถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะเพราะนอกจากจะทำให้ทุกคนหันกลับมาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วยังช่วยลดมลพิษทางอากาศได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาจจะแบบ เราว่าตอบ ยังไม่ตรงประเด็นหรือเปล่าคุณผู้ชมเอาง่ายๆนะตอนนี้ถ้าสมมติว่าเราจะลด มลภาวะทางอากาศถูกต้องไหมครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดอะถ้าจะแบบว่าจะลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวแล้วก็คือ ใช้ขนส่งสาธารณะมันก็ไม่เพียงพอกับเราในตอนนี้หรือเปล่า นะครับหรือแม้แต่การไปเที่ยว เชิงอนุรักษ์อะไรเงี้ยอ่ะมันก็เป็นการใช้รถ ใช้ถนนเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ สภาวะอากาศมันเป็นมลพิษเหมือนเดิมหรือเปล่ามันจะลดได้อย่างไรนะฮะอันนี้คือเอาง่ายๆนะคือตอบยังไม่จึ้งอะอะไรเงี้ยแต่ถามว่าแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่หรอกแต่ว่า มันยังไม่เข้าประเด็นเท่าที่ควรอะไรเงี้ยนะตามความเข้าใจของเรานะฮะก็ต้องถามเนาะ นะฮะแต่ก็ถือว่าลุคในวันออดิชั่นต้องบอกว่านางสวยมากนะเลือกชุดออกมาได้ดีเลยนะครับ เราเชื่อว่านางสาวเชียงใหม่ทีมนางสาวเชียงใหม่จะปั้นนางนะให้ไปไกลได้ในเวทีนี้นะครับก็อยากให้เขาประสบความสำเร็จสักหนึ่งเวทีเหมือนกันยุยี่นะในเวทีใหญ่นะครับ ทีนี้ไปดูใน IG ของนางกันบ้างนะว่ามีการอัปเดตอะไรเกี่ยวกับโครงการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะเพราะว่าเราต้องบอกว่าตอนนี้ Miss Earth คือการเก็บตัวเนี่ยยังไม่ได้มีการเก็บตัวเกิดขึ้นนะเพราะด้วยสถานการณ์โควิด -19 ใดๆนะฮะมันก็ทำให้มันไม่มีการรวมตัวกันได้อะนะมันก็จะมีการแบบเก็บตัวทิปอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าระหว่างการเก็บตัวเนี่ยนะฮะเก็บตัวทิปเนี่ยก็คือไม่ได้มาเจอกันเนี่ย เอาง่ายๆนะมันเป็นช่วงแบบกอบโกยคะแนนมากที่สุดนะฮะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มาเจอกันแบบตัวเป็นๆนะแต่ว่าเราสามารถที่จะทำช่วงเนี้ย ให้มีคะแนนได้ให้เจ้าของเวทีเห็นได้ว่าเขาควรที่จะเลือกฉันนะฮะผ่านแพลตฟอร์มของตัวเองไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า IG นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปส่อง IG ของนางนะครับว่ามีอะไรเกี่ยวกับเวทีนี้ไหมอะไรเงี้ยนะฮะเข้าไปที่ยูยี่นะฮะ _TDP ยูยี่ธิดาพรนะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นใน IG ในตอนนี้นะฮะก็จะเป็นลงรูปแบบ ลงรูปตัวเองนะฮะลุคต่างๆอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวพาไปส่องลุคของนางก็แล้วกันนะครับ อ่ะลุคนี้จะบอกว่า เลิศมีความเป็นไทยยูยี่นางเป็นคนที่แบบว่าแต่งชุดไทยแล้วคือสวยมากด้วยหน้านางมีความเป็นไทยมากคุณผู้ชมนะฮะแล้วรอยยิ้มของนางคือเอกลักษณ์จริงๆนะฮะชุดนี้ก็คือแบบสวยนะฮะมีความเป็นไทยเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็ชุดราตรีสีส้ม นะแล้วนางรวบตึงแล้วสวย รวบตึงแล้วสวยปล่อยผมแล้วคือเป็นคนที่สวยมากนะครับ ชุดว่ายน้ำเพจ ชอบชุดว่ายน้ำว่ะคุณผู้ชมชุดว่ายน้ำเลิศ ดีงาม นะ ชุดเขียวนะฮะเห็นปะเวลานางรวบผม สะพรึงองค์จะลง นะครับ
สวัสดีค่ะ ยุยี่ธิดาพรเกตทอง MET 18 ผู้เข้าประกวด Miss Earth Thailand 2021 ค่ะ สำหรับการกลับมาประกวด Miss Earth Thailand ครั้งนี้ของยี่นะคะ เพราะว่ายี่เนี่ยเล็งเห็นอันดับแรกเลยก็คือเวที Miss Earth Thailand เนี่ยให้ความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อมเป็นหลักเลยนะคะ
เลิศค่ะ
ซึ่งยี่เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสนใจด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทำงานเป็นนักวิชาการสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะตรงกับบริบทเวทีมากค่ะ
ยี่อยากจะนำความรู้ความเข้าใจที่ตัวเองพอจะมีตรงนี้ด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยออกมาเผยแพร่ให้ทุกคนเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกคนหันมาตระหนักด้านสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้น
อืม
เพราะเราทุกคนอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน
อืม
เรามีส่วนร่วมใช้ร่วมรับผิดชอบสิ่งแวดล้อมของเราเหมือนกันทุกคนนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยสิ่งแวดล้อมไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัวเราเลย
ใช่ค่ะ
ยี่เชื่อว่าถ้ายี่มีความเข้าใจและเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการสิ่งแวดล้อมได้
อืม
ทุกๆคนก็สามารถที่จะมีความรู้ความเข้าใจ และก็ช่วยกันจัดการสิ่งแวดล้อมได้เหมือนกันค่ะ และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ยี่ตั้งใจมาประกวด Miss Earth Thailand ปีนี้ค่ะ
เลิศค่ะ เลิศค่ะชัดเจนค่ะว่าฉันมาประกวด Miss Earth Thailand เพราะว่าอะไรนะ
สำหรับ
เออต้องบอกว่าตรงบริบทเวทีนะฮะ ไม่แน่ เวทีนี้อาจจะเป็นของเธอไม่แน่มงกุฎนี้อาจจะเป็นของเธอก็เป็นได้ นะฮะ อ่ะประมาณนี้ในไอจีของนางก็ลงรูปนะรูปต่างๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่นะครับโอ้โหชุดราตรีชุดนี้สะพรึงจึ้งมากแม่ โอ้ my gosh ปัว ปัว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 นะฮะเลิศ ปักตาแตกมากเอาละ เอาละนะฮะ นะอ่ะอีกคนนึงไปดูในส่วนของใบตองจรีรัตน์กันนะฮะไปดูใบตองในรอบของออดิชั่นกันบ้างว่า จะพัฒนาขึ้นขนาดไหนนะฮะจาก Miss Universe Thailand นะ
สำหรับน้องใบตองนะคะพี่โค้ชบุ๋มจะถามน้องใบตองว่าการที่น้องใบตองเป็นนางงามน้องใบตองคิดว่า ทักษะการพูดมีความสำคัญกับนางงามยังไงบ้างคะ
สำคัญมากค่ะ
สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าตองว่าการพูดเนี่ยมันเป็นพื้นฐานทักษะการสื่อสารอย่างแรก ที่จะทำให้หลาย ๆ คนนะคะเข้าใจ โดยเฉพาะนางงามเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นกระบอกเสียงและเป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นสำคัญแน่นอนค่ะ
กระบอกเสียงหนึ่ง
ต้องสื่อสารให้เข้าใจให้รู้เรื่องและสามารถส่ง message ออกไปได้อย่างตรงจุดตรงประเด็นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขออีกสักสองคำถามนะคะ
พูดถึงกระบอกเสียง
เชิญค่ะ
นางงามหลายคนเป็นกระบอกเสียงได้จริงๆหรือเปล่า
น้องใบตองคะพอดีพี่เห็นว่าเป็นพูดในเรื่องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย
นะฮะ อันนี้ คือสิ่งที่แบบถกเถียงกัน
อยากรู้ว่าความคิดเราแรกเริ่มของเด็กยุคใหม่เนี่ยค่ะว่าเราคิดยังไงแรกเริ่มของเราว่าเราจะเริ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของเราเราเห็นอะไรเป็นจุดแรกเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราหันมาอนุรักษ์และรักสิ่งแวดล้อมค่ะ
ณตอนนี้ของแฟนนางงาม
ด้วยความที่ใบตองอะค่ะเกิดแล้วก็เติบโตที่จังหวัดชุมพรค่ะ
อืม
ทำให้อยู่รายล้อมด้วยธรรมชาติเยอะมากแล้วใบตองเนี่ยเริ่มเข้านะคะชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ปี 2005 ค่ะก็เลยเกิดการซึมซับแล้วก็อยู่มาเรื่อยๆจนกระทั่งนอกจากซึมซับได้เรียนรู้เรายังได้เห็นปัญหาด้วยค่ะว่านอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยสิ่งที่มันส่งผลกระทบร้ายแรงกว่านั้นอะคือพฤติกรรมของมนุษย์เราค่ะพฤติกรรมของความเห็นแก่ตัวความอยากได้ไม่สิ้นสุดความอยากมีความไม่รู้ต่างๆ
เลิศ
ข้อมูลต่างๆที่มันเข้าไม่ถึงเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยทำให้ใบตองอ่ะเป็นจุดเปลี่ยนของใบตองเลยก็ว่าได้ค่ะ ที่อยากจะสื่อสารเนี่ยสิ่งนี้ออกไปอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าใบตองเข้าใจค่ะ ทุกคนอ่ะไม่ได้เกิดมาในการที่จะต้องแบบเป็นนักอนุรักษ์อ่ะ
อืม
มันต้องใช้
ใช่ค่ะใบตอง
แบบเวลาต้องใช้ความเข้าใจต้องใช้สิ่งต่างๆเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นตองว่าเริ่มต้นนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปด้วยกันดีกว่า รับข้อมูลข่าวสารแล้วก็ค่อยๆกลั่นกรองแล้วก็ค่อยปรับ adapt ให้มันเป็นในรูปแบบเราที่เราสามารถทำได้อย่างต่อไปอย่างยั่งยืนค่ะ
เลิศ
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
เลิศ
ค่ะ
โอ้โห
ก็ต่อเนื่องจากคำถามเมื่อกี้นี้นะคะใน ถ้า คือปัญหาสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยเราอะค่ะมีหลายเรื่อง
ค่ะ
ถ้าน้องอยากที่จะผลักดันปัญหาสิ่งแวดล้อมใดนะคะเป็นเรื่องแรกค่ะ
อืม
อย่างที่ได้บอกมาเลยค่ะก็คือว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายล่าสุดเลยค่ะมลพิษทางอากาศไม่ใช่แค่เจอกับ
ค่ะ
PM 2.5 แล้วอะแต่มันคือ chemical ที่หลังจากนี้มันจะเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ต่อไปไม่รู้จบเพราะธรรมชาติเขากำลังสร้าง balance ในตัวเองค่ะแต่คนที่ได้รับผลกระทบก็คือตัวเราแต่ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่อันแรกเลยก็คือว่าเรานี่แหละเป็นคนที่ทำให้ปฏิกิริยานี้ค่ะมันเกิดขึ้น
อืม ตายแล้ว ดูเป็นวิชาการมาก
ทีนี้สิ่งต่อไปอะค่ะตองว่ามันคือการที่เราอะค่ะต้องมาแก้ไขร่างกฎหมายตองอยากผลักดันให้กฎหมายสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
ชอบ
มันถูกแบบเรียกได้ว่าตรงเป้าตรงประเด็นตรงจุดแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างจริงจังเพราะว่าถ้าหากว่าในเมื่อเรายังไม่ค่อยมีความเข้าใจยังสามารถปฏิบัติได้น้อยแต่ถ้าหากว่ามีการออกผลบังคับใช้ออกมาแล้วอะค่ะสุดท้ายแล้วอะการที่เราทำซ้ำทำบ่อยความเคยชินจะเกิดขึ้นและเดี๋ยวเราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดและพฤติกรรมได้ต่อไปเองค่ะ
เลิศ
โอเคค่ะ
เลิศมากคุณผู้ชมคือนางพูดดูแบบดูมีเป็นขั้นเป็นตอนดูแบบเห็นว่าวิธีการทำจริงๆมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยดูเป็นวิชาการดูเป็นทางการอะไรเงี้ยโอ้โห oh my god แล้วเรื่องนี้จะบอกว่านางดูนิ่งขึ้นมากการพูดอะไรคือดูนิ่งดูแบบดูเก็บความตื่นเต้นรู้นะว่านางตื่นเต้นแต่ว่าดูเก็บความตื่นเต้นไว้ในใจได้และแบบว่าพูดออกมาได้แบบน้ำเสียงที่มั่นใจความนิ่งความอะไรเงี้ยโอ้โหดีบอกเลยว่าดีผู้ชมเผลอๆอาจจะได้คนมงแล้วก็เป็นได้นะอันนี้ไม่ได้อวยกันจริงนะแต่ว่าเห็นจากเนี่ยการพูดของนางแล้วเนี่ย โอ้โห มันใช่มากมันตอบโจทย์มากนะการเป็นทูตสิ่งแวดล้อมการรู้ว่าควรแก้ไขอย่างไรอะไรคือปัญหาในตอนนี้นะฮะแล้วเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรอะไรเงี้ยกับการพูดของนางโอ้ my god มงไปเลยมงไปเลยคือเราชอบนางพูดแล้วแบบโอ้โหฟังแล้วแบบลื่นหูมากแบบได้เรื่อยๆอ่ะนะฮะ คือมีพัฒนาการที่แท้จริงอ่ะมีพัฒนาการมากจากปี 2017 ใช่ไหม Miss Universe Thailand มาปี 2020 มาจนเวที Miss Earth โอ้ my god เห็นได้เลยว่าใบตองพัฒนาการขึ้นมากๆนะฮะแล้วจะบอกว่าชุดสวยมากชุดว่าออดิชั่นคือสวยจริงนะฮะทีนี้ไปส่องดูใน IG ของนางบ้างนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทำอะไรไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะฮะนะมีอะไรคืบหน้าไหมในการประกวดเวที Miss Earth นะฮะ ใบตอง _J นะฮะใบตองจริรัตน์ จะเห็นได้เลยว่า จาก IG ของนางเนี่ย เอาละฉันว่าฉันได้คนมงละ ฉันว่าฉันได้คนมงแล้วคุณผู้ชมนะฮะคือนางลงรูปเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมคือค่อนข้างที่จะพอกับรูปนางเลยอะเอาดีๆนะฮะล่าสุดก็คือเป็น mermaid แล้วหนึ่งเป็น mermaid ในถุงพลาสติกเลิศ เลิศ story ก็ต้องมาจ้ะหนึ่งนะฮะตอบโจทย์มากได้ เนี่ย นางก็ลงรูปเกี่ยวกับ โครงการนะฮะลงรูปเกี่ยวกับว่าสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยให้แบบช่วยกันอนุรักษ์ปัญหา นะฮะ ถือว่า ตอบโจทย์ นะฮะ เราเห็นโลกกว้างมากขึ้นผ่านโซเชียลมีเดียเราได้เจอความหลากหลายในหลายมิติ แต่ปัญหาที่พบเจอคือเราอาจจะขาด respect ในความต่างนั้นนะฮะทำให้เกิดความขัดแย้งเรื่องนี้ทั่วโลก อันนี้พูดถึงเรื่องไหนจ๊ะ <laughs> อันนี้พูดถึงสถานการณ์บ้านเมืองหรือเปล่าเนี่ยความถ่ายรูปแบบว่ามันก็มีความเป็น Miss Earth อะเนาะเนี่ยความแบบใส่เดรสสีชมพูข้างหลังก็เป็นแบบว่าพลาสติกนะแล้วก็เป็นป่าอะไรเงี้ย ตอบโจทย์หนึ่ง นะตอบโจทย์หนึ่ง ให้ นะฮะ ใดๆจะบอกว่าเซตนี้สวยนะ เนี่ย สาวผมสั้นนะจ๊ะแล้วคือการแต่งหน้าแต่งตา ดูนางแบบมากแล้วดูอินเตอร์มากแม่ เซตนี้ชอบอ่ะ เซตนี้ชอบ คือเรารู้สึกว่าถ้าเปรียบเทียบนะเหมือนคนดูทั่วไปนะแฟนนางงามทั่วไปนะถ้าเปรียบเทียบระหว่าง ธิดาพรกับจรีรัตน์นะ เราเห็นได้เลยว่าคนที่ตอบโจทย์ Miss Earth กว่าและคือการทำโครงการให้เราเห็นได้เป็นแบบชัดเจนกว่าก็คือจรีรัตน์นะตอนนี้เราให้จรีรัตน์นำนะจรีรัตน์เพชรโสมนะครับไปต่อ คือ เวลาเราจะติดตามนางงามอ่ะ เราก็จะเข้าไปส่อง IG ถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแพลตฟอร์มที่สำคัญที่สุดของนางงามก็คือ IG Facebook พอเราเข้าไปส่อง IG แล้วเราก็จะเห็นว่าเขาทำอะไรบ้างมันตอบโจทย์กับเวทีไหมมันใช่ไหมมันควรที่จะไปถึงมงใหญ่หรือเปล่า ใบตองนี่คือแบบตอบโจทย์จริงๆนะฮะเราคิดว่าอาจจะไปถึงมงใหญ่ได้ไม่ยากนะถ้า เจ้าของเวทีเห็นนะฮะแล้วคิดว่าจะหานางงามที่เป็นกระบอกเสียงเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมจริงๆนะฮะเราว่าใบตองนี่แหละที่ตอบโจทย์นะครับประมาณนี้ นะฮะทุกคนให้ใครนำให้ใครตามนะหรือว่ามีใครเป็นตัวเต็งบนเวที Miss Earth บ้างที่เราไม่ได้พูดถึงหรือว่าควรที่จะจับตามองนะฮะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะฮะหรือว่าใครควรที่จะได้มงใหญ่ในปีนี้อ่ะคอมเมนต์มาเลยว่าใครควรที่จะมงใหญ่ Miss Earth แล้วก็เป็นตัวแทนไปประกวด Miss Earth ในปีนี้นะครับลองคอมเมนต์พูดกันได้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับการมา recap เกี่ยวกับเวที Miss Earth เกี่ยวกับการกลับมาของใบตองแล้วก็ยูยี่นะครับใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตนะฮะเราติดตามกันนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ